ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ ส่องพระกับสหมิตรวันนี้มีพระสมเด็จพิมพ์ใหญ่ชายจีวรมาให้ชมอีกองค์หนึ่ง คือองค์นี้เนี่ยเบื้องต้นนะครับที่เห็นที่มีเรื่องของ ดำๆสีดำๆที่ติดอยู่ที่ผิวเนี่ยครับ อันนี้ก็อย่างที่เคยพูดให้ฟังนะครับว่าผมมือบอน คือก็เอาพระไปอบดอกไม้แต่ว่าทำผิดสูตรครับ ก็เลยมีเรื่องของดำๆแบบนี้ติดขึ้นมา เพียงแต่ผมเองเนี่ยก็เช็ดไม่ออกนะครับคราบดำๆแบบนี้ แต่ว่าเรื่องของการผุกร่อนของมวลสารเนี่ยครับ คือสวยงามชัดเจน คือใครถ้าชอบเรื่องของการเห็นมวลสาร เห็นการย่อยสลาย หรือที่บางท่านพูดว่าเนื้อเน่าอะไรแบบนั้นนะครับ องค์นี้เนี่ยมีให้เห็นหลายจุด แล้วก็มีเรื่องของ เม็ดกรวดสีเทาๆนะครับ กระจายเม็ดใหญ่ๆให้เห็น แล้วก็มีเรื่องของการตัดขอบพระที่ลักษณะจะค่อนข้างหยาบ คือดูพระเป็นเพื่อนกันครับ ใครที่จะมองเรื่องของพิมพ์ทรงเป็นหลัก หรืออะไรแบบนั้นก็ว่ากันไป เพียงแต่ผมเองอยากนำเสนอเรื่องของการดูพระผ่านกล้องกำลังขยายสูงครับ ว่าเราขยายดูผิวพระ เราขยายดู ชัดๆเนี่ย เราจะเห็นพระสมเด็จเป็นยังไง สำหรับใครที่มองเรื่องของพิมพ์ทรง หรือใครที่มองเรื่องของเนื้อพระเป็นหลักในการพิจารณา ก็อาจจะผ่านพระสมเด็จองค์นี้ไป แต่อย่างที่บอกแล้วครับ ดูพระเป็นเพื่อนกัน มีความคิดเห็นยังไงก็พูดคุยกันที่ท้ายคลิปครับ ทำช่องนี้สำหรับคนรักคนชอบ สำหรับคนศรัทธา สำหรับคนที่สะสมพระสมเด็จ หลายๆองค์ เผื่อมีองค์ไหนที่มี ลักษณะใกล้เคียงกันจะได้พูดคุยจะได้มีเพื่อนดูพระที่ มีความคล้ายกัน เดี๋ยวไปติดตามกันนะครับ ครับมาติดตามกันต่อที่ภาพจากกล้องกำลังขยายสูง คือเมื่อเราขยายขึ้นมาครับ สิ่งที่เราเห็นคือ ความ ฉ่ำความนวลในเนื้อพระแบบนี้ครับ ที่บางท่านพูดว่าถ้าเราเห็น น้ำมันน้ำประสานเนื้อพระเนี่ยครับ สี ส้มๆสีน้ำตาลอ่อนแบบนี้ครับมันคือความหนึกนุ่ม ที่แทรกซึมอยู่ในเนื้อพระ แล้วเนี่ยครับก้อนกรวด ที่เห็นสี เทาๆแบบนี้ครับสวยงามดีมากๆแล้วเนี่ยครับเรื่องของ คราบขาวเรื่องของผลึกที่เกิดขึ้นที่งอกขึ้นมาแบบนี้ครับผมว่าสวยงามดี สำหรับคนที่ชอบส่องพระสมเด็จเนี่ยครับผมมองว่าพอเราเห็นคราบ พอเราเห็น เรื่องของผลึกเนี่ยครับมันสวยงามมันชวนมอง นี่ก็เป็นอีกจุดหนึ่งครับที่ ต้นคอที่จะมีเรื่องของก้อนกรวดสีเทาๆเนี่ยครับ คือองค์นี้เนี่ยจะมีก้อนกรวดในลักษณะนี้เนี่ยกระจายอยู่หลายๆจุด คือพระองค์นี้เนี่ยเป็นพระที่ต้องบอกว่ามวลสารเนี่ยจะค่อนข้างมาก เราเห็นหลายจุด นี่คือที่หน้าอกครับเราจะเห็นก้อนสีขาวๆเนี่ยครับ กระจายอยู่ตามเนื้อพระ แล้วเราก็จะเห็นสีที่จะมีความเข้มความอ่อนเนี่ย คือเป็นธรรมชาติการเกิดผลึกการงอกของเนื้อพระเนี่ยครับเราจะเห็นทั่วไปหมด คือองค์นี้อย่างที่บอกครับผมมีไปอบดอกไม้แต่ว่าทำไม่ดีครับมีเรื่องของ คราบดำๆเกิดขึ้นแต่พอเอามาแขวนบูชาครับก็จะเห็นเรื่องของการเกิดผลึกมีเรื่องของคราบขาวๆแบบนี้ครับ คือบางคนบอกว่าเป็นคราบขี้เกลือเป็นคราบขี้เหงื่อ แต่ว่าพอเราเห็นแบบนี้ครับผมเองก็คือจะชอบในลักษณะแบบนี้ผมมองว่า มันมีความเปลี่ยนแปลงที่ผิวพระ เราเห็นอะไรที่ แตกต่างไป แล้วเนี่ยครับถ้าผมพลิกผมเอียงเนี่ยจะเห็น เม็ดที่สะท้อนแสงแบบนี้ครับ ลักษณะเหมือนกับ ผงตะไบทองคำ ที่บางคนก็บอกว่าเป็นทรายเงินทรายทอง แต่เห็นแบบนี้รู้สึกดีครับเห็นไหมครับ คือเป็นเม็ดเล็กๆที่มีความสวยงามแตกต่างกับ เศษตะไบโลหะที่จะเป็นลิ่มๆชิ้นใหญ่ๆคือแบบนี้แตกต่างชัดเจน คือถ้าเบื้องต้นเนี่ยครับเห็นแบบนี้จะรู้สึกดีกว่าในมุมมองของผมนะครับก็แล้วแต่สำหรับการพิจารณาเพียงแต่ว่านี่เป็นอีกจุดหนึ่งครับที่ผมพยายามจะชวนดูกันคือ เรื่องของก้อนมวลสาร ที่เราจะเห็นสีอ่อนๆเนี่ยครับซึมเข้าไปในเนื้อพระเบลอๆสีแบบนี้ครับ ผมมองว่าแบบนี้คือสะท้อนเรื่องของความเป็นธรรมชาติสะท้อนเรื่องของอายุพระ เดี๋ยวผมให้ดูที่ด้านหลังนิดนึงครับ เนี่ยครับเมื่อเราขยายดูด้านหลังเห็นไหมครับ เราจะเห็นลักษณะเหมือนกับผลึกงอกเหมือนกับผลึกหินปูนในถ้ำคือที่ใช้คำนี้เพราะว่าน่าจะทำให้เห็นภาพได้ดีกว่า คือมีพระก็ทำคลิปมาแบ่งปันมาพูดคุยกันครับ ผมมองว่าเรื่องของการดูพระสมเด็จเนี่ยครับ หลายคนก็มีหลักการ หลายคนก็มีแนวทางที่แตกต่างกันออกไป สำหรับนักสะสมที่ไม่ได้เน้นเรื่องของมูลค่าเรื่องของราคามากมายนักเนี่ย ผมมองว่าสะสมให้มีความสุขดีกว่าครับ แล้วเราก็หาจุดมา พิจารณาหาความสมเหตุสมผลอะไรแบบนั้นน่าจะเป็นอะไรที่ดีกว่า คือมีแบบนี้ก็เลย ทำคลิปมาให้ดู คือมีความเห็นยังไงก็พูดคุยท้ายคลิปได้ครับ ผมเองเนี่ยก็จะชอบในลักษณะที่มวลสารเยอะๆแบบนี้ครับ ดูแล้วมัน เพลินดีครับ มีอะไรให้ค้นหาในเนื้อพระสมเด็จ เดี๋ยวไปดูที่ด้านข้างนิดนึงครับ คือองค์นี้เนี่ยจะมีลักษณะการตัดขอบข้างที่ จะดูหยาบๆ จะดูเป็นฟันๆ คือไม่ได้เรียบมากมายนัก แต่ว่าเราจะเห็นเนี่ยครับ การเกิดผลึกของเขา การงอกของเขาที่ด้านข้างก็สวยงามดีครับ อย่างที่บอกแล้วว่าผมเองเนี่ยเป็นคนที่ชอบพระสมเด็จที่มวลสารเยอะๆ แล้วก็เห็นการเปลี่ยนแปลง คือพอเรามาแขวนมาบูชาแล้วครับ มีคราบ มีการงอก มีผลึกเกิดขึ้นมาแบบนี้ครับ ก็จะชอบในลักษณะแบบนี้ วันนี้ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชม ขอบารมีหลวงปู่คุ้มครองให้ทุกท่านแคล้วคลาดปลอดภัย พบกันใหม่คลิปหน้า วันนี้ขอบคุณครับ สวัสดีครับ